เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศทำให้เกิดความตึงเครียดและความสับสนใจต้องการการสืบค้นและค้นหาความจริงอย่างละเอียดเพื่อให้มีการตอบคำถามและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ในวันที่ผ่านมาทหารไทยได้เหยียบกับระเบิดที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษทำให้เกิดบาดเจ็บต่อทหารไทยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดและทำให้เกิดความตื่นตัวให้กับทั้งสองประเทศ แต่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนก็เป็นวันที่มีเหตุการณ์อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ความสับสนเพิ่มขึ้นกองทัพภาคที่หนึ่งได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพาเกี่ยวกับการยิงปะทะในบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมกัมพูชากลับต้องการทำเหตุการณ์นี้และมีเป้าหมายอะไร กัมพูชาได้กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่าทหารไทยได้ยิงพลเรือนชาวกัมพูชาและมีผลให้มีบาดเจ็บและเสียชีวิตทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนชาวกัมพูชานายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมากล่าวหาประเทศไทยว่าการใช้ความรุนแรงโดยปราศจากการยั่วยุของฝ่ายไทยต่อพลเรือนชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์ แต่ข้อสังเกตที่น่าสนใจคือการใช้ปืน RPD ที่เป็นอาวุธที่กองทัพเขมรใช้เป็นประจำและไม่เคยมีประวัติการใช้งานในประเทศไทยทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมกัมพูชากลับต้องการใช้ปืนนี้ในเหตุการณ์นี้ ยังมีข้อสังเกตอีกหลายประการที่ขัดแย้งกับข่าวที่กัมพูชาอยากให้เป็นเช่นการจัดงานศพที่ดูเหมือนเป็นละครจากฝั่งกัมพูชาซึ่งมีหลายจุดที่ต้องตั้งคำถามเหมือนกันทำไมงานศพตั้งพิธีไม่ถึงหนึ่งวันเผาแล้วและไม่มีใครเห็นศพจริง มีข้อสังเกตอีกหนึ่งว่าภาพงานศพที่กัมพูชายัดมาอวดโลกมีเงาสั้นและแสงคมชัดซึ่งจะเกิดได้เฉพาะช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาแต่กัมพูชากลับโพสต์ภาพงานศพตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าภาพงานศพนี้ถูกถ่ายก่อนเหตุยิงหลายชั่วโมง เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความสับสนและความตึงเครียดในชายแดนไทยกัมพูชาทำให้มีการสืบค้นและค้นหาความจริงอย่างละเอียดเพื่อให้มีการตอบคำถามและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ทั้งนี้ก็เป็นความสนใจของทุกคนว่าจะมีการแก้ไขปัญหาในการสื่อสารและความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอย่างไรในอนาคต